สวัสดีค่ะ มีหมาบ้านไหนชอบกินผักเหมือนหมาบ้านนี้ไหมเนี่ย ชอบกินผักกันมากๆเลย น้องชอบกินผักใช่ไหม นั่งลง นั่งลงก่อนค่ะ พี่โด นั่งลงลูก กูเกิลนั่งลงนะ โอเค อ้าว โอเคค่ะ เก่งจังเลยเนี่ย กินผักเก่งที่สุดเลย น้องกินผักเก่งจังเลยค่ะ อ่ะ ค่อยๆกินนะลูก กูเกิลกินหมดหรือยัง หมดหรือยังคะ อ่ะ อ่ะ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เดี๋ยวให้กิน ขออภัยนะคะ เห็นเท้าเมื่อกี้ เอาผักให้น้องก่อน น้องนั่งลง พี่ดอก กูเกิลนั่งลงลูก กูเกิลนั่งลง sit down sit down นั่งลงก่อน กูเกิลนั่งลงก่อน นั่งลง เกิลนั่งลง เกิล น้องนั่งลง โอเคค่ะ อ่ะ อร่อยจัดเลย อร่อยจังเลย อ่ะ อือหือ อือหือ กินผักกันเก่งจังเลย หมาบ้านไหนกินผักเก่งเหมือนหมาบ้านนี้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่แบ่งเนาะแม่เลยอะ แบ่งให้แม่เลย เก่งจังเลยลูก หมดแล้วนะ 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 อ่ะ วินโดว์ขึ้นมาทำไมตรงเนี้ย ลงมาตรงนี้ วินโดว์ อ้าว กูเกิลไม่กินแล้วเหรอ หมดแล้วนะคะ บอแบลูก บอแบแล้ว พี่โดบอแบแล้วลูก หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเข้าใจไหมนี่ น้องหนุนน้องกินยังไม่หมดเลยน้องอ่ะ หมดแล้วลูก พี่วินโดว์มันหมดแล้ว พี่วินโดว์ปิดคลิปสิ คลิปนี้โดขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย